เลนอยากจะมาแนะนำคาร์ซีทน้องใหม่ คุณแม่ที่มองหาสำหรับน้องวัยโตแล้วนะคะ มีแนะนำรุ่น Nova Plus สวัสดีค่ะ วันนี้ขออนุญาตมารีวิว Welldon คาร์ซีทระดับโลกค่ะ ซึ่งวันนี้เลนอยากจะมาแนะนำคาร์ซีทน้องใหม่ที่สำหรับคุณแม่ที่มองหาสำหรับน้องวัยโตแล้วนะคะ น้องที่โตบางครั้งเราอาจจะมองหาคาร์ซีทที่ continue จากตัวที่เราเคยใช้ตอนเด็กมาก่อน เลนเลยอยากมีแนะนำรุ่น Nova Plus ค่ะ หน้าตาตัวนี้อาจจะคุ้นเคยดี น้องที่เคยใช้คาร์ซีทตั้งแต่เด็ก Nova Plus จะมี body คาร์ซีทเหมือนกับตอนวัยแรกเกิด Nova Plus ตัวนี้สามารถใช้งานได้ตั้งแต่น้องอายุ เก้า เดือนเลยค่ะ จนถึง สิบสอง ขวบ จัดว่าใช้ได้ยาวๆเลย ซึ่งฟังก์ชันการใช้งานจะเหมือนกับการใช้งานของคาร์ซีทตอนน้องแรกเกิดนะคะ เป็นตัวช่วยหนึ่งที่แม่มองหาคาร์ซีทขนาดที่ใหญ่ขึ้น Nova Plus จะมี body เหมือนคาร์ซีทตอนที่น้องแรกเกิดนะคะ และยังมี Seat Belt ห้า จุดที่ระบบความปลอดภัยสำหรับคาร์ซีททั่วไปสำหรับน้องที่ยังเล็ก แต่ Nova Plus มีข้อดีตรงที่เราสามารถยืดปรับพนักที่นั่งให้สูงขึ้นได้ เปิดช่องทางด้านหน้า และกดปุ่มทางด้านใน เพื่อหย่อนสาย belt ออกค่ะ เมื่อปลดสาย belt ให้หลวมแล้ว กดปุ่มสีส้มทางด้านหลัง เพื่อปรับระดับที่นั่งให้สูงขึ้นได้เลยค่ะ เมื่อน้องเลิกการใช้งานแล้ว Nova Plus ยังเป็นตัวช่วยหนึ่งที่คุณแม่สามารถเก็บ belt ห้า จุดได้ค่ะ วิธีซ่อนสาย belt ห้า จุดไว้ด้านหลังเมื่อน้องโตแล้ว ปลดกระดุมสองด้านออก และนำซ่อนไว้ด้านหลังได้เลยค่ะ และด้านล่างคุณแม่ปลดกระดุมออก และเก็บสายไปด้านในค่ะ Welldon ออกแบบมาเพื่อให้น้องสามารถใช้ belt ห้า จุดของตอนเด็ก หนุนหลังด้านหลังให้นั่งสบายได้เลยนะคะ ตัวนี้รองรับน้องได้ถึง สิบสอง ขวบ ดังนั้นค่ะ คุณพ่อคุณแม่สามารถมองหาตัว Nova Plus ในราคาเบาๆได้เลย สำหรับน้องที่ต้องการใช้งานต่อจากตัวเล็กนะคะ และ Nova Plus ยังมีระบบการติดตั้งที่ไม่เหมือนใครตรงที่ต่อให้เป็นคาร์ซีทสำหรับน้องที่โตแล้วใช้ร่วมกับ belt รถยนต์ได้เช่นกัน เมื่อน้องโตขึ้นแล้ว คุณแม่สามารถใช้ร่วมกับ belt รถยนต์ เมื่อสอดใส่กับช่องนี้นะคะนำสาย seat belt รถยนต์พาดไปทางด้านล่างเพื่อล็อกกับเข็มขัดนิรภัยรถยนต์ได้เลยค่ะ แต่ตัวนี้ยังมาพร้อมการติดตั้งกับรถยนต์ด้วยระบบ ISOFIX ค่ะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่จะคุ้นเคยดีกับคาร์ซีทสำหรับเด็กแรกเกิดนะคะ รุ่น Nova Plus ติดตั้งด้วยระบบ ISOFIX กดปุ่ม ISOFIX และยืดขาตั้งออกได้เลยค่ะ ทำทั้งซ้ายและขวานะคะ และยังมาพร้อมกับการติดตั้งด้วยระบบสมอบก ซึ่งตัวนี้คุณพ่อคุณแม่บางท่าน อาจจะไม่มีระบบ ISOFIX ในรถยนต์ของตัวเอง สามารถใช้สมอบกหน้าตาแบบนี้ค่ะ ในการเกี่ยวกับด้านหลังของเบาะรถยนต์ได้เลย Nova Plus รุ่นนี้นะคะ ยังสามารถปรับระดับที่นั่งได้เหมือนตอนน้องเล็กได้เลย ให้เอนนั่งและเอนนอนได้ในระดับ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาตามมาตรฐานคาร์ซีททั่วไป ซึ่งตัวนี้นะคะ เราสามารถเก็บ seat belt ทุกอย่างได้เรียบร้อย น้องสามารถมี side protection ด้านข้างในการช่วยดูดซับแรงกระแทกและความปลอดภัยในรถยนต์ได้เช่นกันค่ะ ก็วันนี้อยากจะฝาก Nova Plus ไว้เป็นตัวเลือกหนึ่งสำหรับน้องที่โตนะคะ ในราคาที่ไม่แพงเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ